สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูผัดเส้นราเมนญี่ปุ่นกันนะคะ ขั้นแรกของการเตรียมผัก นำแครอทมาหั่นเป็นเส้นยาวเพื่อความสวยงามและน่ารับประทาน ผักแขนงมาผ่าครึ่งแล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ปอกเปลือกคะน้าออกเอาเฉพาะส่วนที่อ่อน เสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นๆ หลังจากหั่นผักทั้งสองอย่างเสร็จแล้วนำไปล้างให้สะอาด ทุบกระเทียมปอกเปลือกแล้วสับให้ละเอียด ขั้นตอนการเตรียมเส้นราเมน คลี่เส้นราเมนออกจากกันเพื่อไม่ให้เกาะกันเป็นก้อน นำไปต้มก่อนหรือไม่ต้มก็ได้แล้วแต่สะดวก เสร็จแล้วตั้งเตาใส่น้ำมันลงไป นำกระเทียมสับลงไปผัดให้หอม ใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟองแล้วยีให้ไข่สุก ใส่หมูสับหรืออกไก่สับลงไปเพื่อเพิ่มโปรตีน ผัดให้เนื้อสัตว์สุกแล้วใส่เส้นราเมนตามลงไป จากนั้นเติมน้ำเปล่าเพื่อให้เส้นเหนียวนุ่ม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยตามด้วยน้ำมันหอย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นเริ่มนิ่ม ตัดหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อย ใส่ผักที่เตรียมไว้ลงไป ผัดต่อไปสักครู่ พอผักใกล้สุกให้ปิดเตา ตักใส่จาน ผัดเส้นราเมนญี่ปุ่นเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมเพิ่มรสชาติด้วยการเติมพริกและมะนาวก่อนรับประทานนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ